ออซ่อนเด้ออซ่อนดินออซ่อนหยาออซ่อนวาสนาสิได้มาพอกันอีกเทื่อนึงค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการดิฉันชื่อนายธนาทิพย์รากองชื่อเล่นข้าวโอ๊ตอายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอำนาจเจริญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญค่ะลำดับที่สัมภาษณ์ลำดับที่ สามสิบสี่ ค่ะมื้อนี้สิมานำเสนอเพลงไผละใจค่ะมาล่ำเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ โอละโน ลายุคเอ่ยยุคสมัยใหม่หมู่เจ้าตีกะไซไผละใจข้าหมอลำจากเป็นเวรแม่นกรรมอย่างนัวของเจ้าภาพจังมันเหตุมันจามันเด่นแนวใด ยามงานเพิ่นเสียหายหมู่เจ้าใจซอยหรือบ่ ลาขี้คานโอบ่ต้องโอหัวมันละนอ เอาจวดโลด แม่นว่าได้นัวแม่นว่าได้นัวยุคสมัยนอสู่มือนี้มือนี้มันต่างกาวเขาหลังซุ่มคนฟังนั่นก็บ่คือเก่าผู้หนึ่งมักสิ่งและผู้หนึ่งมักยาวมักบ่คือกันมักไผมันแนวคนละอย่างไว้ต่างๆฟังคนละแนวสิเฮ็ดจังได้แล้วจังสิถือใจเพิ่นลำเตอเตินเจ้าใส่เสียงแคนลำเตอเตินเจ้าใส่เสียงแคนฟอแนนเพิ่นว่าบ้านนอกหอกมาบอกให้ต้องติ๊บต้องโง่ให้จัดตามใจโตบ่ถือใจกะดาสีนาดาคนโอคนลำสีนาดาคนโอคนลำบัดพระจังมาลำนางฟังบ่ปากบ่เห็นเพิ่นยากอยากฟังเพราะเพลงมีแต่แนวกันเองถือใจกระจางต่อนี่ละน้อยยำเก่งยำเมานี่ละน้อยยำเก่งยำเมาเร่งเร่งเฮาจัดเพลงตามใส่บ่เก่งใจเพิ่นนางผู้ฟังลำก็มีรู้ตนเพิ่นแน่ตีผู้ประจางมาเบิ่งบ่ด้านหอดเครื่องยามเสียแสดงเพิ่นก็มาออกแสงวางมวยให้คนเบิ่ง ขอร้องขอร้องหลายๆขอร้องขอร้องหลายๆได้โปรดเห็นใจเจ้าภาพสักทีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีเครื่องดื่มก็ฟรีก็ยังมาตีกะใส่เสียเงินเสียงานคนจัดเสียเงินเสียงานคนจัดบ่เป็นที่ลงมาให้นักมวยหญิงชายก็กวนให้งานเพื่อเสียงอายคิดเบิ่งได้ผู้ใดมาจ่ายค่าหมอลำเมื่อเมาให้มีสติคิดให้รถที่เรื่องไม่ดีอย่าหาทำรู้ตัวละควรจ้างหมอลำอย่าให้เปิ้นคิดนำจะนักก็หนักพอแหงเขาเป็นตัวแทนเจ้าภาพเขาเป็นตัวแทนเจ้าภาพบอกให้เปิดทราบยามลำแสดงมันกันให้เบิ้ลคือเศร้าเจ๊งสามัคคีฮักแพงปองดองน้องพี่ เอาจวดค่ะ มีงานหน้าข้าจ้างหมอลำบอสิได้พอหน่อยพอหน่อยโอ้ยพอหน่อยคันฟังอีหน่อยหัวยิ้มใส่กันมวนอาหารด้วยมีดไม่ตีว่ามีตีไม่กวนมวนมันเต็มที่สามัคคีเอาไว้เฮาก็ให้คุยกันว่าง่ายเพื่อเหยียบติดไผกะไผให้ใจแพงปานใดก็บ่ใส่ได้ค่าจ้างกันอาจังสิมีคิดแต่กดที่ก็มาตีกะใส่ฟ้อนมวนกันไปบ่ดีบ่บ่ดีบ่ ละนา สีหน้านวลคนจ้างหมอลำมันอุกอังเด ขอบคุณค่ะ